สวัสดีค่ะพบกับซินแสไฮวันนี้จะมาดูดวงให้กับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ว่าคนเกิดวันจันทร์เดือนกันยาจะเป็นยังไงบ้างดวงคนเกิดวันจันทร์เดือนกันยานะคะ ว่าจะมีเหตุอะไรนะคะ เดี๋ยวจะดูไพ่ยิปซีให้นะคะ มาดูดวงกันนะคะ ว่าคนเกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้างนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ เดือนกันยานะคะ มีโอกาสที่จะได้ริเริ่มอะไรหลายอย่างงานหลายอย่างทั้งงานประจำงานออนไลน์ งานเสริมนะคะ มีโอกาสหลายอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะ คนเกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนกันยานะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาหลายอย่างหลายช่องทางให้คุณทำนะคะ จะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ริเริ่มงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ ในเดือนกันยาสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ถือว่าดีนะคะสำหรับ โอกาสอะไรต่างๆนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดไว้ตั้งใจไว้นะคะ ก็จะได้ทำนะคะ ประสบผลสำเร็จดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงานนะคะ การงานก็จะมีเขาเรียกว่าโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาหลายอย่างนะคะ มีโอกาสที่ต้องใช้ความคิดนะคะ ไอเดียต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องได้เขาเรียกว่างานก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ คิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะมีเขาเรียกว่า ผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ช่วยเหลือหรือว่าจะได้รับทรัพย์นะคะ ได้รับเงินได้รับทองนะคะ กับคนในครอบครัวนะคะเขาเรียกว่า หาเงินหาทองเข้าบ้านนะคะ ดีนะคะ ในช่วงเดือนกันยาค่ะ สิ่งที่คุณคิดไว้ตั้งใจไว้อยากจะสร้างฐานะ บางคนก็อยากจะมีลูกนะคะ แล้วก็อยากจะให้ชีวิตสมบูรณ์พูนสุขนะคะ บางคนนะคะในช่วงเดือนกันยามีเกณฑ์ที่บางคนตั้งใจอยากจะมีลูกนะคะ ก็มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าบางคนก็จะสร้างฐานะนะคะ ขยันทำงานมีเกณฑ์ที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้สำเร็จในช่วงเดือนกันยานะคะ คนเกิดวันจันทร์ถือว่าโอเคนะคะ ความทุกข์ความเครียดของคุณนะคะ ในช่วงนี้เหมือนว่าคุณคิด คุณเครียดวิตกกังวลนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น บางทีก็เขาเรียกว่า บางทีก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ บางทีก็จะโดนเอารัดเอาเปรียบโดนโกงบ้างนะคะ ความเครียดของคุณก็จะเป็นเหมือนว่าไม่เป็นดั่งใจนะคะ บางที มักจะโดนเขาเอาเปรียบนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณคิดไว้ตั้งใจไว้นะคะมีโอกาสที่จะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะในช่วงเดือนกันยานะคะมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องต่างๆนะคะคิดไว้ตั้งใจไว้นะคะมีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนนะคะ เพื่อให้งอกเงยนะคะประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็อยากคารวะอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปนะคะในสิ่งที่คิดไว้ตั้งใจไว้บางคนก็อยากจะไปเที่ยวทะเลบางคนก็อยากจะไปต่างประเทศบางคนก็อยากจะขยับเดินทางในการหาเงินนะคะหาความรู้อะไรต่างๆนะคะในช่วงเดือนกันยานะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะในสิ่งที่คิดไว้ตั้งใจไว้โปรเจกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานเงินนะคะมีโอกาสต่างๆนะคะเข้ามาดีนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะในสิ่งที่คิดไว้บางคนอยากจะมีลูกนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะในสิ่งที่คุณคิดไว้ตั้งใจไว้ที่คุณอยากจะทำในช่วงเดือนกันยาสมหวังนะคะประสบผลสำเร็จดีนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะร่างกายแข็งแรงดีนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะคนเกิดวันจันทร์ก็ถือว่างานเงินเข้ามานะคะมีโอกาสที่จะทำอะไรหลายอย่างงานหลายอย่างโปรเจกต์หลายอย่างนะคะในสิ่งที่คิดไว้เขาเรียกว่าได้ทำหมดนะคะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จดีในเดือนกันยานะคะแล้วก็เรื่องของอุปสรรคปัญหาไม่มีนะคะราบรื่นดีนะคะใน ไม่ว่าจะลงทุนบางคนคิดจะลงทุนบางคนจะคิดจะขยับขยายงานใหม่โปรเจกต์อะไรใหม่ๆได้ทำนะคะบางคนอยากจะออกจากงานเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้งานใหม่ทำนะคะได้ที่ใหม่ในที่ทำงานใหม่นะคะในสิ่งที่ตั้งใจไว้คิดไว้ก็ได้ทำในช่วงเดือนกันยาถือว่าโอเคดีนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะในสิ่งที่คิดไว้ตั้งใจไว้ก็ดีนะคะ ในช่วงเดือนกันยาค่ะ ดูการงานเป็นยังไงบ้างนะคะการงานในช่วงเดือนกันยาค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะการงานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะ การงานก็จะเขาเรียกว่างานจะหนักหน่อยนะงานเยอะนะคะเขาเรียกว่าแบกรับภาระงานเยอะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ โดนเขาเอาเปรียบนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะ เขาเรียกว่าเหนื่อยมากในการทำงานเขาเรียกว่าแทบ แทบจะกระอักเลือดบางทีก็รับผิดชอบคนเดียวนะคะจะเหนื่อยนะคะแต่คุณก็แบบว่าเพื่อเงินเพื่อทองนะคะคุณก็แบบว่าอดทนนะคะถึงจะเหนื่อยขนาดไหนคุณก็คารวะฟันฝ่าเพื่อให้ประสบผลสำเร็จได้เงินได้ทองนะคะตามเป้าหมายที่คุณคิดไว้นะคะถึงจะเหนื่อยจะลำบากนะคะคุณก็อดทนนะคะฟันฝ่ากับอุปสรรคไปได้นะคะก็ถือว่าการงานนะคะ งานมันก็จะเหนื่อยนะคะบางทีก็คนในที่ทำงานก็อาจจะเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบแต่คุณก็แบบว่าเฮ้ย อดทนนะคะก็อดทนเพื่องานเพื่อเงินเพื่อจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวอะไรถึงจะมีปัญหาอะไรคุณก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะในเรื่องของการงานค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูการเงินกันนะคะในเดือนกันยาสำหรับคนเกิดวันจันทร์เนาะการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะจะหาได้ไหมการเงิน ในเดือนกันยา การเงินนะคะหาเงินทองได้เป็นกอบเป็นกันเป็นกำนะคะอยู่ที่ความขยันของคุณนะคะตั้งใจนะคะขยันมากก็ได้เงินมากนะคะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จดีนะคะมีโอกาสที่จะ มีช่องทางในการหาเงินหลายอย่างหลายช่องทางทำให้คุณหาเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำนะคะจับอะไรก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองนะคะคารวะ คุณขยันมากนะคะคุณมีโอกาสที่จะจับเงินแสนเงินล้านหรือว่า รับงานพิเศษจ็อบพิเศษทำได้นะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ในช่วงเดือนกันยานะคะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะคารวะขยันมากนะคะขยันหาเงินหาทองก็ถือว่าได้เงินทองเป็นกอบเป็นกำตามเป้าหมายที่คุณคิดไว้นะคะทำให้คุณสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะในช่วงเดือนกันยานะคะใช้ชีวิตแบบสบายๆเลยมีเงินทองใช้นะคะไม่ได้เดือดร้อนนะคะหาเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำค่ะขยันมากก็ได้เงินมากนะคะมีโอกาสที่จะ มีรายได้หลายช่องทางมากขึ้นนะคะ ในช่วงกันยานะคะคนวันอังคารจะขยันหาเงินเป็นพิเศษนะคะ ดวงเกี่ยวกับสุขภาพเป็นยังไงบ้างในเดือนกันยานะคะ สุขภาพใช้เงินเยอะไม่มีอะไร <laughs> มีโอกาสที่จะต้องเหมือนว่า ใช้จ่ายตามใจตัวเองหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ ในช่วงเนี้ยเหมือนหาเงินมาได้ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพบางทีก็ระวังเรื่องของ การใช้จ่ายรักษา ใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของการรักษา การเจ็บป่วยนะคะใช้เงินเยอะนะคะบางทีก็จะปวดหลังนะคะเป็นโรคเรื้อรังอะไรเงี้ยเข้าหาหมอนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเหนื่อยนะคะทำให้เสียเงินเสียทองเยอะบางทีก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะเพราะว่าใน เกี่ยวกับสุขภาพเหมือนว่าจะต้อง บางทีก็จะ อาจจะมีไม่สบายบ่อยหน่อยในช่วงเดือนกันยานะคะก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยทำให้เสียเงินเสียทองเรื่องของความเครียดเรื่องของการหักหลังเรื่องของ ปัญหาหนี้สินอะไรต่างๆนะคะที่จะต้องแบกรับมันเหมือนว่าจะต้อง ใช้เงินแบบประหยัดด้วยนะคะเพราะว่า มันมีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายเงินเยอะด้วยในช่วงเดือนกันยานะคะก็คือ สุขภาพก็ทำให้แบบ เขาเรียกว่าสุขภาพอาจจะเป็นเรื่องของความเครียดบ้างนะคะวิตกกังวลในเรื่องของหนี้สินวิตกกังวลในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆทำให้เกิดความเครียดได้นะคะในช่วงเดือนกันยาค่ะให้ระวังเรื่องของความเครียดการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะระวังเรื่องของการปวดหลังปวดขาปวดเอวนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของการใช้เงินเยอะเป็นพิเศษอาจจะเงินช็อตได้ในช่วงเดือนกันยาเพราะว่ามันมีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายเงินเยอะนะคะในช่วงกันยาให้ระวังด้วยค่ะ แล้วก็เดือน กันยานี้เรื่องของ เพื่อนฝูงเป็นยังไงบ้างคนเข้ามาในชีวิตนะคะ เพื่อนฝูงก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนะคะบางทีก็เจอทั้งคน หลอกลวงไม่จริงใจก็มีนะคะก็ต้องเลือกคบเอานะคะเพราะว่าบางทีก็คารวะคอยอิจฉาใส่ร้ายป้ายสีเรานะคะเอารัดเอาเปรียบนะคะบางทีก็คารวะ คอยแข่งแย่งชิงดี ผลประโยชน์กับเราเรื่อยนะคะ ก็ระวังเรื่องของเพื่อนฝูงบริวารนะคะมีทั้งคนคิดดีไม่ดีนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็นัดและจองคิวงานได้นะคะซินแสไฮก็จะดูแบบละเอียดยิบถามได้ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องของความรักนะคะ ถามแบบได้ทุกเรื่องเลยจนกว่าไม่มีอะไรจะถามบูชาครู200 บาท200 บาทต่อหนึ่งดวงนะคะวันนี้ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านเฮงๆรวยๆประสบผลสำเร็จโชคดีกันทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ